คุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Race Show นะฮะในสัปดาห์นี้นะครับสองช่วงนี้ ผมจะพาทดสอบเจ็ตสกีทั้งสองลำที่อยู่ตรงหน้าคุณผู้ชมนะครับนี่คือเจ้า คาวาซากิอัลตร้านะฮะ ในการ modify เครื่องยนต์ของเราเนี่ยทำกันเยอะพอประมาณนะครับอันนี้มาจากคุณสมบัติ Jet House นะฮะร้อนมากวันนี้นะครับแล้วก็อีกลำหนึ่งนะฮะเป็น อาร์ เอ็กซ์ ซี Type อาร์ เอส นะฮะ ก็ มาจากทางสยามมอเตอร์คราฟต์นะฮะมา ดูดีกว่านะครับว่าลำนี้เครื่องยนต์ทำอะไรบ้างนะคุณผู้ชม คุณผู้ชมครับถ้าเครื่องยนต์เนี่ยจะต้องดูกันแบบรุ่นเก่านิดนึงนะฮะกับ สองพันห้า อันนี้เป็นเครื่อง ผลักแรงดันเกตทุกๆอย่างแล้วนะครับเป็นเครื่องคาวาซากิ นะฮะดันรางเพิ่มไฟ ขยายปั๊มนะครับ มีกองเปลือย นะฮะอันนี้เป็นการ modify จากช่างสมบัตินะครับ blow valve นะฮะ เออคือเล่นง่ายๆเอา blow valve สิบล้อมาใส่นะครับประหยัดหน่อย เสียงก็เลยไม่ค่อยหวานมากแต่ว่าพอไปได้นะฮะ นะครับเครื่องนี้ต้องดูแลและหมั่นเช็คบ่อยเหมือนกันมีโฟมไม่ต้องกลัวล่มละนะครับ ร้อนมากคุณผู้ชม นะฮะดูจากด้านหน้านะครับ ดีไซน์ที่ค่อนข้างโฉบเฉี่ยวน้ำนะฮะ ก็ทำให้ เจ้าเรือลำนี้เนี่ยค่อนข้าง ขับขี่ง่ายนะครับเพราะว่าหน้าเนี่ยหัวมันจะมุดน้ำได้ง่ายนะครับ มันต้องลาดละมันไม่ไหว ร้อนมากนะฮะแล้วก็ การเลี้ยวหลบน้ำแต่ท้องนะครับคุณผู้ชมครับถ้าดูด้านขวากับด้านซ้ายเนี่ยจะค่อนข้างต่างกัน ท้องตัดน้ำแบบ touring ก็คือขวามือนะฮะซึ่งเป็นเจ้า อาร์ เอ็กซ์ ซี เอ็กซ์ เนี่ยนะฮะ แต่ถ้าตัว Ultra นะครับ ก็จะต้องเป็นแบบนี้นะครับเอาไว้ชิงทุ่นนะครับเลี้ยวนะฮะ กระจกมองข้างดีไซน์ของ Sea-Doo และ Kawasaki เนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันนะฮะความโฉบเฉี่ยวค่อนข้าง พิลึกพิลั่นนะฮะคันนี้เป็นเรือปี สองพันสี่ ฉะนั้นสิ่งที่ปี สองพันสี่ นิยมนะครับก็คือกุญแจ Immobilizer นะครับก็อัจฉริยะกุญแจอัจฉริยะเขาเรียกนะครับแต่ถ้า เจ้าของทำกุญแจหายก็ปัญญาอ่อนเลยนะครับเพราะว่าสั่งยากมากของคาวา เสียบไปนะครับแล้วก็จะมีตัวที่ปลดล็อกนะครับ ในการ safety อ่าก็ใส่เข้าไป handlebar แต่งนะครับ ค่อนข้างหนักรู้หนักแล้วนะนะครับอันนี้เป็นเรือญี่ปุ่นมานะครับสามารถปรับองศา handlebar ได้นะครับการกระแทกก็ใช้เป็นแฮนด์ตรงนะครับบางทีใส่รูปทรงอื่นปากกระแทกฟันหักได้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากอ่ะเดี๋ยวเรามาคอมเมนต์กันในน้ำดีกว่า เสียงโหดนะฮะ คุณผู้ชมครับด้วยซุ้มเสียงที่ดุร้ายนะฮะก็ทำให้เจ็ตสกีลำนี้เนี่ย สามารถเป็นสัตว์ประหลาดในน้ำได้นะครับในการวิ่งเสียงจะค่อนข้างดังเท่านั้นเองนะครับเพราะว่าด้วยถ้อยเสียด้วยอะไรก็ตามเนี่ยเป็นแบบเรือ modify นะฮะ พูดได้เลยว่า ลำนี้เนี่ยนะฮะใช้งบประมาณไม่มากนะครับเป็นเรือเก่าญี่ปุ่นนะครับแล้วก็มา modify คุณผู้ชมครับเดี๋ยวมาลองขับขี่ยาวๆกันนะฮะแล้วก็ดูภาพดีกว่าว่าเจ้าเจ็ตสกีคันนี้เนี่ยให้ความรุนแรงอย่างไรบ้างครับ คุณผู้ชมครับในช่วงเวลานี้นะฮะแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยค่อนข้างสกปรกมากนะครับด้วยพื้นที่ด้วยขยะนะครับเมื่อกี้มีหมาตายต่างหากนะช่วงนี้ต้องรณรงค์ให้มันสะอาดกันนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากรถเรือคันนี้เนี่ยการ modify นะฮะ สามารถลากพวก wakeboard หรืออะไรได้เนี่ยเราก็มีเสาค้ำไว้นะครับถ้อยเสียเปิดโล่งนะฮะตีตรงทั้งเส้นไม่มี catalyze หรืออะไรอีกต่อไปนะครับก็ทำให้ไอเสียค่อนข้างเยอะนะครับและอาจจะหนวกหูชาวบ้านชาวช่องถ้าวิ่งแบบนี้ไปวิ่งเขื่อนหรือว่าวิ่งอะไรโล่งๆก็จะดีแต่ถ้าวิ่งเวลากลางคืนเนี่ยคงไม่ไหวเพราะว่าด้วยซุ้มเสียงที่ค่อนข้างดังเกินไปนะครับ body ด้านท้ายเรือลำนี้เหมาะกับการนั่งสองคนนะฮะถ้า overload สามก็อาจจะมีปัญหาได้นะครับในเรื่องการเดินทะเลเดินทางไกลแต่เราเล่นแม่น้ำเนี่ยคลื่นไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับ ผู้ชมครับเบรกที่แล้วนะฮะได้พาลองเจ้า Ultra สองห้าศูนย์นะฮะก็อย่างที่เห็นนะครับเดี๋ยวให้ซูมนิดนึงเมื่อกี้อาจจะเห็นเครื่องยนต์ยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ ในการ ให้ให้คุณผู้ชมดูนะครับ เครื่องยนต์ที่ใช้เห็นไหมฮะ อันนี้ครับความเค็มนะฮะต้องมัน นะครับเช็ค พวกน้ำมันเครื่องนะครับและต้องเช็ดเครื่องให้เรียบร้อยนะฮะ ตัวนี้วัดแรงดันน้ำมันนะครับเหมือน regulator นะครับใส่ regulate เข้าไปเพื่อดันรางนะฮะให้ น้ำมันเนี่ยจ่ายเยอะยิ่งขึ้นหัว หัวฉีดเปลี่ยนใหม่หมด blow off valve เดินสายนะฮะตีถัง A นะครับในการพักน้ำมันนะฮะกองเปลือยที่ใช้ของไทยเลยครับคุณผู้ชมเฮอริเคนนะฮะก็งบประมาณในการทำเนี่ยไม่เกิน สามหมื่น บาทนะฮะเพราะว่ามันแพงตรง supercharge นะครับเราต้อง กลึงมูเล่ supercharge เนี่ยให้เล็กลงนะครับเพื่อแรง boost ที่เยอะกว่าเดิมแล้วก็ลดภาระของเครื่องยนต์ด้วยเช่นกันนะครับอันนี้เทคโนโลยีเก่านะฮะแต่แรงไปแล้วนะครับอีกหนึ่งลำที่อยู่ข้างๆผมคือเทคโนโลยีใหม่ที่ แรงแพงแล้วก็ maintenance สูง แต่ว่าเราซื้อเรือศูนย์สยามวอเตอร์คราฟต์สองปีไม่ต้องทำอะไรเติมน้ำมันอย่างเดียวนะ เดี๋ยววันนี้ลองทดสอบกันนะครับ อาร์ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ นะฮะ สองหกศูนย์ เอ เอส นะฮะ เป็นเรือ touring นะครับ โช้คไฟฟ้าอยู่ตรงนี้คุณผู้ชม นะครับ ท่านผู้ชมเห็นนี่คือโช้คไฟฟ้า ปรับแข็งสุดนะครับ แบบ racing หรือว่าอ่อนสุดแบบนิ่มยวบยาบได้นะฮะ นี่คือเสน่ห์ของเจ้าเรือรุ่นนี้นะครับ นะฮะ เวลาเราปรับเนี่ยเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ นะครับ นี่คือโหมดสปอร์ต เสียงเงียบ เลี้ยวเต็มวงได้นะฮะ นะครับคุณผู้ชมก็ เป็นเรืออีกหนึ่งลำที่ เทคโนโลยีเยอะนะครับ แต่ว่าค่อนข้างน่ารำคาญ นะฮะ ก็ดูอย่างหน้าเนี่ยฮะ ล้ำ Transformer เรียกพี่นะครับ ขยะเยอะจริงๆ ไม่กล้าสตาร์ทเลยนะครับ อยากลองซูมดูรอบตัวผม คุณผู้ชม คุณผู้ชมดูรอบตัวผม นี่คือประเทศไทยนะฮะ อยู่ริมน้ำแทนที่จะรักษาธรรมชาติดีที่สุด แต่กลับเห็นอะไรที่เป็นเรื่องง่ายโยนทิ้งนะฮะ เห็นเป็นขยะ เห็นเป็นทุกอย่าง โทษนะฮะ ผมเนี่ยตัวเปียกน้ำมือยังเหม็นเลยนะฮะ ไม่เป็นไร เพื่อคุณผู้ชมแล้วนะฮะ อ่ะ ด้านหน้าดีไซน์คุณผู้ชมเห็นไหมฮะ นี่คือพื้นที่ว่างนะครับ ระหว่างเรือที่อยู่ตรงนี้ไม่ใช่ไว้ให้ใส่สัมภาระนะครับ แต่ว่าเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยมันเป็นโช้คไฟฟ้าเพื่อให้มีการ absorb ตัวเองนะครับ ในการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเวลาเจอคลื่นแรงอย่างเช่นไปทะเลเป็นต้นนะฮะลำบากมากพูดจริงๆไปไปมาคุณผู้ชมได้เห็นเทปที่แล้วนะฮะก็จะได้รู้เลยว่าเหนื่อยจริงๆนะครับ ก็ บอดง body นะครับ เดี๋ยวสตาร์ทออกไปก่อน น้ำมันซัดเข้าฝั่ง นะท้ายค่อนข้างยาว ฉะนั้นการขับขี่เนี่ยต้องระมัดระวังเยอะนะครับ คุณผู้ชมครับ ท้ายเนี่ยค่อนข้างยาวนะฮะ ฉะนั้นผู้หญิงเนี่ยนั่งได้ประมาณสามคนถ้าหนักสี่สิบกว่านะครับ ก็ผมผมชอบเหมาสามได้นะครับ แต่ว่าถ้า อ้วนๆไซส์แบบคุณบิโยทินเนี่ย คนเดียวก็เรือจะล่มแล้วนะครับ ฉะนั้นเรือพวกนี้เนี่ย อันนี้เป็นเรือแบบ touring นะฮะ มี จี พี เอส อยู่สามารถเดินทางไกลอย่างสะดวกสบายนะครับ มาเรามาลอง speed และการฟันน้ำดีกว่า
I'm a streetwalking cheetah with a heart full of napalm. I'm a runaway son of the nuclear A-bomb. I am the world's forgotten boy, the one who searches and destroys.
Honey, gotta help me please. Somebody gotta save my soul. Baby, that ain't for me. No. Look out, honey, 'cause I'm using technology. Ain't got time to make no apology. Soul radiation in the dead of night. Love in the middle of a firefight. Honey, gotta strike me blind. Somebody's gotta
แต่ผมอยากจะบอกว่าผมจะ warranty คืนนะฮะเพราะว่าเรือได้คว่ำไปแล้วนะครับโดยคุณบีโยทิน นะครับขอโทษเลยนะครับ เดี๋ยวต้องจับเข้าคอนลดน้ำหนักอย่างแรงนะ ท่านผู้ชมครับ นี่คือวันนี้นะฮะก็ใครสนใจนะฮะซื้อดูดิปกติใส่ถุงมือซัดมันมากเนื้อเปิดเลยท่านผู้ชมดูอยู่ที่มือผม นะ สะใจมากนะฮะชอบมากเลยอย่างเงี้ยแสบดีนักแหละนะครับ ดึงออกหน่อยดีกว่าเนื้อเย้ คุณผู้ชมครับถ้าสนใจเรือพวกนี้นะฮะสามารถติดต่อได้ศูนย์ แปด สาม ห้า ห้าตัวแล้วก็สี่เก้าลำซ้ายเอาไป สามแสนแปดหมื่น พอนะฮะใครอยากได้จัดไปส่วนลำนี้นะฮะให้ไม่พร้อมเทรลเลอร์นะครับเอาไป หกแสนหกหมื่น นะฮะใครที่อยากได้เรือวิ่งมาเพียงแค่เจ็ดชั่วโมงเท่านั้นนะครับค่อนข้างใหม่มาก แต่ตอนนี้ผมร้อน ขอบคุณมากที่ติดตามรายการนะฮะแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าจะพาไป test อะไรนั้นเดี๋ยวติดตามนะเดี๋ยวท้ายรายการเจอกันใหม่ครับ เอาละครับผู้ชมครับในช่วงนี้นะฮะผมกับพี่บีโยธินเราอยู่ที่ถนนอักษะหรือว่าถนนอุทยาน
ครับ ใช่ หน้าบ้านที่เดิม
หน้าบ้านพี่บี
แล้วก็ข้างบ้านคุณ
นะครับ เป็นถนนที่สวยที่สุดในกรุงเทพมหานครนะครับพี่บีเถิบมาฝั่งนี้นิดนึงนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเห็นรถไม่เต็มจะบอกว่า
ครับ จะได้ร้อนเหมือนกันใช่ไหม
วันนี้นะฮะเราอยู่กับค่ายสายฟ้านะฮะขอบฟ้าเขาเรียกว่าอะไรครับ
ขอบฟ้าเหรอสกายไลน์
ย่า โอ้นะฮะเดี๋ยวนี้
โอ้ยไม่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 
ภาษาอังกฤษดีขึ้น
ไม่ไม่ให้มุกเลยนะ
นะครับ
เล่นเสียว
วันนี้คุณผู้ชมครับเราจะพาทดสอบเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมได้ยินเสียงลั่นทุ่งอยู่นะฮะผมกับคุณโยธีมีภาพในรถได้นั่งก็เออเล็งถนนประมาณสิบเอ็ดโมงรู้สึกว่าเอ๊ะแรง
ครับ
torque มันอย่างไร
ฮะ
วันนี้นะฮะผมจะพาทดสอบเจ้า จี ที อาร์ ที่อยู่ในอานัตของรายการเวสโซของเรานะฮะ
ครับ ใช่ครับ
แน่นอนครับรถเดิมเวสโซเราไม่ขับครับเราไม่ขับอะไรเดิมๆมาเนี่ยขยะแขยงว่ะ
ใช่พันใช่ไหม
เออ ฮะ
พันใช่ไหม
เดิมๆมาไม่ได้
แต่งแต่งให้พังแล้วขาย
ได้ ไม่ใช่นะฮะเราก็ทำการ modify ขึ้นมานี่คือรหัส body นะครับกับ อาร์ สามสิบห้าจริงๆแล้วคือจี
อา สามห้าจี ที อาร์
ที อาร์ ที่ญี่ปุ่นเนี่ยอเมริกากับญี่ปุ่นเถียงกันเขาบอกว่ามันไม่ใช่ อาร์ สามสิบห้า มันเป็น จี ที อาร์
อ่าใช่
อาร์ อาร์ สาม มันเปลี่ยนจาก อาร์ สามสี่แล้ว แต่ว่าผมเห็นหนังสือญี่ปุ่นบางเล่มยังเขียนว่า
อ่าฮะ ครับ
อาร์ สามสิบห้า อยู่นะฮะก็เป็นข้อถกเถียงกัน
ก็คือมันจะมามั่วๆตอนที่มันออกตัว Skyline ตัว
ใช่ครับ
ตัว body ธรรมดา
อันนั้นเป็น body V นะครับ V สามสิบห้า
ใช่ใช่ ซึ่งซึ่งพอทำตรงนั้นออกมาปุ๊บทำให้สับสนแล้วเพราะใช้คำว่า
ใช่ครับ
Skyline
แล้วหน้าตาทุเรศนะฮะหน้าตาบอกว่า
ราคา ราคาโคตรถูกเลยนะ
ถูกด้วยสองล้านนิดๆตอนนี้บวกลบถ้ารถจดประกอบนะฮะเอาละครับวันนี้การ
อืมอืม ใช่
modify ด้านนอก part ตอนนี้งบยังไม่ถึงนะฮะก็ยังเป็นเหมือนเดิมผมอยากได้
ครับ
part ที่เป็นเอ่อตัว จี ทีสามสิบห้า
เฮ้ยผมซื้อมาให้ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวถือถือไมค์ไว้เดี๋ยวหยิบมาให้เลย
เอาอะไร อะไรอ่ะ
อา สามห้า
ดีใจอ่ะ
เดี๋ยวเอามาให้เลยโอ้โหท่านผู้ชมรอแป๊บครับ
จริงเหรอ โอ้ยโอ้โหผมว่ามันประหลาดนะ อะไรแล้ว part อะไรมันอยู่บนรถ คุณผู้ชมครับแน่นอนนะฮะว่าระบบ Aerodynamic เนี่ยทางนิสสันนะฮะ
ถ้าไม่รักจริงไม่ให้แล้วเนี่ยแต่จะไปให้ชาชา
จัดหนักมาให้อะไรอะครับโอ้โหรู้สึกประทับใจมากพี่บี
เป็นไงเป็นไง
อาร์
เป็นไง
สามสิบห้า แท้ๆตัวแข่ง ปี
body part ครบ
สองพันแปด สองพันเก้า มั้งเนี่ยนะฮะแข่งกัน body นี้ถึงปี
ครบทุกอย่าง
สองพันสิบสอง และตอนนี้เขาผลิตขึ้นมาใหม่ part ใหม่นะฮะปี สองพันสิบสาม แต่ว่าตูเตอร์อะไรโหดมากเลยนะ
สวยไหมบังคับได้ด้วยมีรีโมทให้ด้วย
สวย โอ้โหขอบคุณมาก
แต่เงี้ยนี้ไม่ได้ให้บีมนะ
ให้ดู
ของขวัญวันเกิดชา
เอาเหรอชาบอกทำไมกูซวยอย่างเงี้ย
<laughs> โดนยึดแน่ๆโดนยึดแน่ๆ
ผู้ใหญ่ สวยงามขอบพระคุณพี่บีมากนะฮะ
ครับครับ ครับ
วันนี้คุณผู้ชมครับด้านขวามือของเรานะฮะสีขาวนี่คือ Pearl White หรือว่าขาวมุกนะครับของทางนิสสันนะฮะ
ครับ
part น่ง part หน้าทุกอย่างเดิมหมดล้อเป็น บี บี เอส รุ่นเลอมังนะครับเป็นฟอสนะฮะน้ำหนักเบา
อืม พี่พี่ข้องใจนิดหนึ่งก่อนที่จะคุยเรื่องอย่างอื่นเนี่ย
ครับ
ทำไม บี บี เอส เนี่ยเขาเขาได้แค่นี้เหรอลายเนี่ย
ใช่ไม่เป็นไรอมตะมหานิรันดร์การของเขาตั้งแต่พี่ทำหนังสือยุคแรกๆเลย
เออคือ เออไม่ตั้งอ่ะ โอ้โหตั้งอ่ะโอ้โห
บีเอ็ม วางเจ
ใช่โคตร
เซฟิโลใส่ล้อเรียวไม่ก็ บี บี เอส
เจ็ดสี่ศูนย์ประมาณเนี้ยคืออะไรก็แล้วแต่คือจริงๆชอบมาก
ใช่ครับ